เดี๋ยวมาลองเขียดจั๊มของน้าเป็นหนึ่งครับ มีเสียงกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเรียกปลากัด ครับ
โอ้โดน ซ้ำซ้ำซ้ำ พันต่อพันต่อเดี๋ยวเดี๋ยว เดินเข้าไปเดินเข้าไป โดนน้องเฟิร์สแล้วครับ เอาเดินมา
ใหญ่ครับ
น้องเฟิร์สบอกไซส์ใหญ่เลยวะเนี่ย
gripper หน่อย gripper หน่อย
เอาจนได้
2 โลเลยวะ2 โลได้ ขั้นดังแคบอยู่นี่ เอารู้เลย ขึ้นข้างบนก่อน
ตัวแรกก็จะหลุดซะแล้ว เอาน้องเฟิร์สมาโชว์ดิ กับเขียดจั๊มนะครับ สีชมพูอุ้ยหลุด โอ้ย เขียดจั๊มสีชมพูครับ
เนี่ยตกเอาเลย
อ่ะจับเอง
ขึ้นข้างบนก่อน
อ่ะเดี๋ยวพ่อจับกล้อง
ขึ้นไปข้างบนเลย
ขึ้นข้างบนก่อน ฝั่งมันชันเกินครับ
อุ้ย
อุ้ยยังเหลือ ยังมีตัวอีก
ไซส์ใหญ่ ปลาช่อน ไซส์สวยเลยครับ
ไซส์ใหญ่ไซส์นี้น่าจะมีโลนะครับโลขึ้นแน่นอน
เอา
กัดเขียดจั๊มนะครับ
ปากฉีกเลยครับนี่ เอาพ่อมันคือปากฉีก
ยกขึ้นมองไม่เห็น
พ่อมันทำไมปากฉีก
โดน gripper เมื่อกี้เอาเหยื่อมาโชว์ได้
ทึกกัน
น่าจะมีโลนะครับ เขียดจั๊มนะครับ สีชมพู
ชบมาหน่อย มันเห็นไหม
ไม่เป็นไร ยกเลย
เขียดจั๊ม
สีชมพู
สีชมพูมีเสียงกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเรียกปลากัดครับ
ฝากไว้ด้วยนะครับกับเขียดจั๊มนะครับ
ลอกใหม่ได้ว่า
กุ้งกิ้งกุ้งกิ้งตุ้ม
ลอกใหม่ครับ
โอเคครับ
ได้ว่า เทียมนะครับ